แหล่งเขาพันดี แหล่งโบราณคดี อารยธรรม สามพัน ปี เหรียญเบญจภาคีเลื่องลือ ชื่อสกุลศรีลงกลาง อำเภอโนนสูง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถสืบได้ น่าเชื่อว่าชาวอำเภอโนนสูง เป็นชาวท้องถิ่นดั้งเดิมที่สืบเนื่องมาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีอายุประมาณ สามพัน ปี ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวอำเภอโนนสูง ตามรอยอารยธรรม สามพัน ปีดังนี้ ปางพลสงคราม เป็นศาสนสถานในคติพุทธศาสนามหายาน ประเภทอโรคยาสาร ได้รับการบูรณะเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ถึง สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยสำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมา กรมศิลปากร มีสภาพโดยทั่วไปค่อนข้างสมบูรณ์ เป็นปราสาทที่ก่อด้วยศิลาแลงและศิลาทราย ประกอบไปด้วย ปราสาทประธานหนึ่งหลัง เทวรูปจำลองสามองค์ ชาลาดำเนินหนึ่งแห่ง มีการขุดค้นพบเศษหลังคากระเบื้องดินเผา และบาลีดินเผาบรรณาลัยหนึ่งแห่ง และมีกำแพงแก้วโดยรอบ ทางทิศใต้ของตัวปราสาท มีป้ายบอกประวัติความเป็นมาของปราสาท และวัตถุโบราณที่ขุดค้นพบ ปัจจุบันได้จัดเก็บที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปางพลสงครามตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านพลสงคราม ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้เข้าชมทุกวัน ไม่เสียค่าเข้าชม แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีหลุมขุดค้นทางโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุด และมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย ณ เวลานี้ นับได้ตั้งแต่ยุคหินใหม่ ยุคสำริด ยุคเหล็ก เรื่อยมากระทั่งยุคปัจจุบันกว่า สองร้อย ชั่วอายุคน ตัวแหล่งขุดค้นตั้งอยู่ในตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ภายในได้มีการขุดพบ หลุมศพกระดูกมนุษย์ เครื่องประดับ และไหโบราณลวดลายงดงาม ปัจจุบันมีการขุดค้นโครงกระดูกมนุษย์โบราณมากกว่า ห้าร้อย โครง และมีการค้นพบบ่อยๆอย่างต่อเนื่อง แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านโนนวัด ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึง สี่โมงครึ่ง ไม่เสียค่าเข้าชม แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา มีอายุราว สามพัน ปี เริ่มมีการสำรวจและขุดค้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบหก จึงพบว่าเป็นแหล่งโบราณคดีขนาดใหญ่ เป็นกลุ่มวัฒนธรรมแบบทวารวดี และแบบเขมรโบราณ รู้จักการเพาะปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ หลักฐานที่ขุดค้นพบได้แก่ โครงกระดูกมนุษย์โบราณ อยู่ในระดับความลึกตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง ห้า เมตร แสดงถึงการอยู่อาศัยกันต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน อยู่ภายในพื้นที่ของบ้านทานปราสาท สามารถเดินถึงกันได้ และมีศูนย์การเรียนรู้คือพิพิธภัณฑ์บ้านปราสาท แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านปราสาทใต้ ตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง ไม่เสียค่าเข้าชม